สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินนี่รักสู้ขู่สู้กันครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วด J01 official ครับพี่น้องครับ พบกันวันนี้วัน พุธที่ สิบสี่ เดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับพี่น้องครับขณะนี้เวลาประมาณ เที่ยง ห้า นาทีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังพักเที่ยงอยู่ครับพี่น้องครับโอ้ยอากาศแดดร้อนหลายคักครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็ทีมงานกำลังตั้งโครงคางของเวทีครับ คือสิแล้วอยู่แล้วครับมื้อนี้ครับ หลังจากที่ตั้งโครงคางแล้วก็สิปูแป้นมั้งครับเนี่ย ปูแป้นแล้วก็ อืมสิประดับประดาจังไหนจ้างว่ากันอีกรอบนึงครับพี่น้องครับโอ้ย ยางรอทางไหนก่อนเนาะมื้อนี้คือฮ้อนครับพี่น้องครับนี่ มื้อนี้ก็บ่เห็นเสียออกก่อนมื้อนี้ครับสวัสดีน้องเช่น เห็นจะออกไหม จะออกจะออก
บ่ครับ
วันนี้ไม่เห็นเพี้ยนท่านะจะออกไปใส่มาจะออกมา มาตามมาครับพี่น้องครับ มาอัปเดตโครงหลังคา จักหน่อยครับพี่น้องครับนี่ สวัสดีน้องฟ้าครับผมนี่น้องฟ้าจาก อ่าบ้านหนองโกครับนี่โอ้พี่น้องบ้านหนองโกครับที่ห่างจากสำนักงานเฮากับบ่ไกลนะครับคันย่างลัดธงก็ประมาณ อ่ากิโลนึงก็ฮอดครับนี่คันขี่รถอ้อมเนี่ยก็ประมาณห้า สี่ห้ากิโลครับพี่น้องครับ ทีมงาน น้องๆแดนเซอร์ครับพี่น้องครับเอาไปไหนเนี่ย
ไปซื้อน้ำแข็ง
ซื้อน้ำแข็ง ตามมา วันนี้แผนกช่างโอ้ แล้วมันครับโค้งหลังครับเสื่อมเล็กแล้ว แต่ว่าคนรู้สึกว่าสิบ่เห็นครับวันนี้ไปทางไหนเนาะนายช่างนี่ โอ้ แล้ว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 ครับพี่น้องครับ โค้งหลังคาแล้วเด้อพี่น้องเด้อโค้งหลังคานะครับพี่น้องครับนี่จวดจ้าดฟาดบึ้มนะครับพี่น้องครับนี่ โอ้โต หลังจากที่เสื่อมแล้วเพิ่งเก็บสีเรียบร้อยนะครับนี่ เก็บสีเรียบร้อยสีแห้งช่วงบ่ายนี่อาจจะได้ขึ้นหลังคาแล้วครับพี่น้องครับนี่ ขึ้นหลังคาเนี่ยได้ยินข่าวว่าหลังคายังไม่ทันได้พอครับนี่ ลองใส่เบิ่งครับว่ามันสิขาดจากแผ่นครับเนี่ยโป้ คือจะได้เป็นโฮมเป็นเงาไว้แต่เนาะบาดครับพี่น้องครับนี่ หลังจากที่ อ่าใส่หลังคาแล้วเดี๋ยวก็เพิ่นก็สิเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับพี่น้องคือสิจบแล้วครับนี่ เสาเอกเสาโทมื้อนี้ก็สิเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัส จักหน่อยก็สิ ได้เอาอันอันนี้ลงเลยครับพี่น้องครับนี่ใช่ครับอันนี้เสาเอกเสาโทครับพี่น้อง เพราะว่า สิไปต่อคิวของปาอำนาจต่อครับปาอำนาจก็จ่อคิววันพฤหัสฮะ ฮะ ใส่ละวันนี้ ผู้ใดเรามายามไส้ก่อนแล้วเนี่ยโอ้ ตายแล้วพี่น้องครับนี่ มีแต่แบงค์พันครับนี่หายหมดแล้วครับแบงค์ แบงค์พันแบงค์ร้อยเดี๋ยวผู้ใดมาลักยามยังไม่ทันครบสามมื้อมายามไส้แล้วครับนี่ <laughs> เพิ่นว่าครบสามมื้อจึงมายามครับนี่โอ้ผู้ใดมาลักยามไส้แล้วครับนี่ <laughs> ทีมงานก่อสร้างสร้างมันบ่ครับนี่ อันนี้คือเสาโทครับเสาเอกสิเป็นตัวนี้ครับ เสาเอกก็สิมีต้นกล้วยกับต้นอ้อยครับพี่น้องครับนี่แล้วก็เป็น กีบ่อ่านปั้นได้เฮานะครับพี่น้องนี่คือของเสาเอกครับเสาโทก็สิเป็นไส้ครับไส้กับอ้อยกับต้นคูนครับ โอ้คืออลังการถือว่า มื้อนี้วันที่สิบสี่บ่ดิ สิบสี่อะไรครับสิบสี่หรือสิบห้า สิบห้าสิบหกมันสิแล้วก่อนวันที่สิบเจ็ดนี่ป้าให้ ขนาดหยุดงานหลายมื้อเลยครับพี่น้องครับนี่บ่แม่นธรรมดาครับนี่
ขนาดเดี๋ยวยังไม่แข็ง
ทีมงานสี่คนคุณคุณภาพดีใช่ไหมครับพี่น้อง จั่วจะดีครับ สวัสดีครับป้าสวัสดีครับผม เป็นจังไดก่อนเชื่อมแล้วหรือเปล่าครับนี่
ยังครับ
ขึ้นหลังคาเมื่อไหร่ครับนี่มื้ออื่นมื้อมื้อนี้
เรื่องครับ
มื้ออื่นจะขึ้นหลังคาเนาะมื้อนี้ก็สิเก็บรายละเอียดต่างๆก่อน
ไม่ได้ว่างไม่ได้ครับยานมันล่ม
อืม แม่นอยู่นะครับอยู่นี่ลมอย่างมากก็มาไวเลยนะครับนี่แล้วก็ลมแห้งอีกพร้อมครับนี่ เต้นอยู่นี่ก็ว่าเมื่อกี้ บ่เป็นแต่ไปก็ไปครับปลิวข้ามหลังคาบึ้นไปเลยเต้นบางไงนะครับ โอ้มาตรฐานเลยครับพี่น้องครับเนี่ยมาวันนี้แล้วนะครับเนี่ยหลังคามันเดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียด มื้อนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเราเก็บรายละเอียดแล้วแล้วก็มื้ออื่นก็สิมาเริ่มขึ้นหลังคาแพ้อันหลังคานี่พอแล้วบ่ครับ
พ่อครับยังขอบครับ
โอ้เหลือแต่ครอบอย่างเดียว
ขอบเป็นสั่งมากไปครับขอบ
เจ้าคือกะเป๊ะแต่ว่าเล็กอยู่ผู้ใดคำนวณเนี่ยคือแน่นอนแต่ว่า
ผมครับ
โอ้ ประสบการณ์จักปีแล้วงานนี่ เห็น เอฟ ซี เพิ่นว่านี่ถ้ามีการมีงานต่อไปเนี่ยจ้างช่างชุดนี้สุดยอดเลยว่าซั่นไม่ต้อง อะไรมากมายเป๊ะเลยครับพี่น้อง
ยี่สิบกว่าปีครับสามสิบปีครับ
โอ้ประจำการอยู่เชียงยืนบ่ อ่าครับพี่น้องสามสิบปีประสบการณ์ เล็กจังไงเบิ่งนะพี่น้องครับนี่ เล็กนี่ครับ น้อยนักนะนะสิเหลือยาวครับตัดเศษเหลือแค่นี้ครับพี่น้อง เอ้ยสุดยอดเลยครับนี่แล้วแล้วครับนี่ บัดนี้ก็สิเหลือเก็บทรงเก็บสีเก็บรายละเอียดต่างๆครับนี่ครับนี่ มื้ออื่นก็สิมาขึ้นหลังคาสร้างครอบมากกันโอ้สิบสี่ สิบห้า สิบหก ท่านนี่ดอกครับสิบเจ็ดนี่บ่เหลือครับท่านแน่นอนครับนี่ น่าสิแล้วก็อยู่แล้วสิบเจ็ดนี่เนาะ อันนี้ก็ขึ้นมือนึงก็แล้วครับเพิ่นว่าครับเนี่ย โอ้ฝีมือฝีมือครับ โอ้ยอากาศก็ร้อนคักอยู่เลย ทีมงานเพิ่นก็เฮ็ดงานเก่งงานตากแดดครับนี่ร้อนร้อนร้อนมาเนี่ย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ครับเนี่ย อ๋อ มา ตามไปเบิ่งแม่ครัวจักหน่อยนี่เฮ็ดเฮ็ดหยังกินเนาะแม่ครัวเนี่ย แม่ครัวหัวเห็ด วันนี้ทำอะไรกิน <laughs> โอ้ป้าอ้วนนี่ได้การป้าอ้วนครับนี่สแตนบายตลอด รอสั่งการสั่งงานครับหัวหน้าโทรมาก็แม่นจวดอย่างเดียวครับนี่ เพชรลำเพลินหมอลำเสียงสะออนพรเพชรดีเฮ็ดเองนะครับนี่ตัดเองเฮ็ดเองนี่นี่ป้าอ้วนสายจวดสายจม โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน สวัสดีครับคุณนายแต้ว
ดีค่ะ
สวัสดีน้องสมายทำอะไรกินทำอะไรกิน
ทอดปลาค่ะ
เอาปลามาจากไหนไปงมบ่
ปลา เอฟ ซี นี่แหละ
โอ้ เอฟ ซี แฟนคลับให้แล้วสุดยอดเลยครับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ มันนี่มันก็สิทอดตาตามมะงงครับแม่ครัวกันหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำมันฮ้อนไปสู้กินแล้วครับนะครับเนี่ย โอ้ จวดจ้า อ่ะน้องเชนกินข้าวคนเดียวแล้ววันนี้น้องเชน ครับผมเพื่อนๆไปไหนไม่มากินข้าว
อาจารย์เราก็
ยังทำอยาก <laughs> เที่ยงทำ
บ้านเราบ้าน
มาจ่าสมัย
มือ
โอ้คือปานคุณหมอเดี๋ยวจ่าสมัยใช้แว่นตาดิ
ยอดคิวรถมือ
เออ ว่าไงน้องจัน
สวัสดีจ้า
ประสบการณ์กี่ปีแล้วเต้นเนี่ย
ยังไม่มีประสบการณ์
ฮะ ยังไม่มีประสบการณ์เลยบ่ <laughs> ส่วนมากที่บ้านนี่หลายนะครับพี่น้องเพชรเพื่อนนี่ หลายครับวิแต่คนบ่เป็นบ่เป็นมาครับบ่ว่าจะเป็นแดนเซอร์ ว่าสิเป็นนักร้องว่าสิเป็นต่างๆครับพี่น้องครับบ่มีไผเปลี่ยนจักคนครับประสบการณ์บ่ค่อยมี แต่พอฝึกเก่งแล้วเป็นแล้วจักไปทางใดหมดครับพี่ครับพี่น้อง ปานมาฝึกการฝึกงานครับ ฝึกงานแล้วก็มี ก็ไปบ่งไม้นะครับพี่น้อง โอ้ บ่าวแทนนั่นเซคือแม่นธรรมดาแล้วคือควันตุ้ยๆออกเดี๋ยวซุมื้อนี่ว่า คือจวดเดี๋ยวซุมื้อ <laughs> ทีมงานไปใช้ก็ว่าผู้เดียวมาดิ
ตามตัวยาก
เฮียหน่อยไม่ได้เรียกตัวบ่ เฮียหน่อยไม่ได้เรียกตัวบ่โอ้ จวดเด็กเฮียหน่อยครับ จาโดน อะไรบ่ เฮ็ดหยังอยู่ไปถ่ายได้บ่ล่ะพุ่นนะ ไปถ่ายได้บ่ล่ะพุ่นเฮ็ดหยังอยู่นะ ไปเบิ่งได้บ่ ที่บ้านจานโดนทั้งพุ่นครับพี่น้องครับอันนี้ครับ เอ่อหลวงปู่ว่านรงค์คือเก่าครับพี่น้องครับนี่ อันนี้ก็เพิ่นก็สิหาข้าวหาน้ำมาให้กินซุกเช้าแลงอยู่ครับแม่ครัวเฮ็ดแล้วก็มาถวายครับพี่น้องครับ จวดจาดฟาดบึ้ม โอ้ยฮ้อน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 ดีครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศตอนเที่ยงกว่าๆครับมาตามคำสัญญาครับพี่น้องครับ เฮ็ดจังไดก็ย่านพี่น้องถาเบิ่งกันนะก็เลยมาจิตจาดครับล่างานแม่สุภาพมากเลยครับเนี่ย แม่สุภาพก็หากินข้าวอิ่มเมื่อกี้นะครับโอ้งามนะครับเนี่ยโค้งหลังคาขึ้นแล้วครับเนี่ย หวัดดีอาจารย์ดนหวัดดีอาจารย์ดำครับผม ว่าให้ได้สิซ้อมนั่นแหละสิซ้อมเสียแบบมาร้องเพลงนั่นมาได้นี่ ฮะ
อยากร้องเพลงเหรอครับ
อยากร้องเพลงอะไรเมื่อไรสิซ้อมนี่
ถ้าหมู่เข้ามา
เอ้าเป็นยังระบาดนี่นะ
อันแสดงหนังครับ
ไปแสดงหนังกลับบ้านเมื่อกี้นี่บ่ไปแสดงที่บ้านมานะ
แม่น บ่ขามานี่แหละ
โอ้ฝนตกเป็นจังได
อันลงภูพานมัน เอาบ่อยู่ครับมันโดดลูกระนาด
อืม
ก็เลย แหกใส่บาริเออร์
แล้วอันอันคนนั่งหลังเป็นหยังบ่
บ่เป็นครับ
โอ
เป็นน้อยเดียวมีแต่ผมนี่แหละ
้ อ๋อสะเดาะเคราะห์สะเดาะเคราะห์เอา โชคลาภมาบัดนี้ครับอยู่ดีมีแห้งเด้อจากนางขวัญเอ้ยขวัญมาทะเบียนรถยังล่ะ
อะไรครับ
ทะเบียนรถยังเขาว่ามันมันบอกเลขให้บ่
หนึ่งหนึ่ง
ฮะ
หนึ่งกค
หนึ่งซื่อๆดิ
แม่นครับ
มั่ว
เลข ตัวเดียว
หนึ่งหนึ่งสิบหนึ่งศูนย์บ่ เออ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งครับพี่น้องครับหนึ่งมาแห้งนะครับว่ามัน
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
แต่ได้ที่มาอาจารย์นักดนตรีเฮาน่ะขาดผู้ใดบัดนี้เหลือผู้ใด
กำลังทยอยเข้ามาครับมื้อนี้ก็สิมาอีก
บ่เพิ่นนัดซ้อมเมื่อใดบัดนี้
อืม
ยังบ่ทันได้ว่าอยู่
บ่บ่รู้ท่าน
บ่
จริงๆกับมื้ออื่น
คือไปเห็นอาจารย์นิโน่นะอาจารย์นิโน่น่ะ
บ่เห็นขอนแก่นบ่ครับ
โอ้ไปขอนแก่น นึกว่าไปตกเบ็ด <laughs> เออเสียงสะออนกับป้ายมากแล้วครับพี่น้องครับเสียงสะออนเวทีขึ้นแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้เห็นอยู่ครับว่า อ่า ตัวแสดงผู้ใดสิเป็นเสียงสะออนยังไม่ได้รู้จักอยู่ครับพี่น้องครับถ้าเบิ่งวันที่สิบหกเพิ่นสิมาออดิชั่นพี่น้องเด้อ เอาโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อเบิ่งกันแล้วมาแล้วยินดีมีแห้งสู้ขู่สุขคนครับพี่น้องครับ ร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปครับเจอกันคลิปหน้าเอ้า ยังมาหันมาเบิ่งน้องกันทั้งพี่ครับพี่ที่ทั้งพี่เลย โอ้มันนี่คือนาทีหลายแต่สิบนาทีจะเป็นการแต่จมไล่บักไม้บักตอกบ่ได้เบิ่งคนเวลาครับพี่น้องครับสิบนาทีกว่าแล้ว ขอโทษขออภัยหลายนะครับ น้องโอมไปกินข้าวกินน้ำนะน้องโอมเอ้ย จวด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 นี่ โอ้ตากแดดร้อนครับพี่น้องครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ